พี่น้องครับ สวัสดีครับพญายกูสิริโยบันตาครับ เนี่ย มีคนบุกหลังเวทีอีกแล้ว มาเซอร์ไพรส์ลูกชายอีกแล้วเนี่ย
ไป
แม่ๆเป็นนำมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้องครับ จ๊ะเอ๋คุณแม่
สวัสดีค่ะแม่แม่
ใส่แม่
เอาเสื้อมาป่ะ
การเก็บออกให้
แม่ เมื่อคืนนี้ขาดแม่แสงเดือน
กี่บาทครับ
อีกไม่กี่ตัวแม่แสงเดือน วันนี้แหละวันสุดท้ายแล้ว นี่จะส่งกลับบ้าน ไม่รู้หายไปไหน สวัสดีแม่แม่แล้วไงพวกลาแม่เดือนเจแปน500เดี๋ยวแม่ทำนี้แม่ขอบคุณแม่
ขอบคุณแม่เดือนเจแปน500คะแนน
ไม่ใช่1,000
1,000คะแนนค่ะ
แล้วแม่แสงจันทร์500แม่แสงจันทร์
แม่แสงจันทร์สวีเดน500คะแนน
เดี๋ยวทำต่างหาก
เดี๋ยวทางแยกนะครับสองบวกแม่กลับอะไรครับไม่รู้กลับอะไร แม่กลับ
แม่เป็นไงมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้องสวัสดีครับ ลอยมาอีกแล้วลอยมาอีกแล้ว
วันนี้ไม่มาหรอกป้าไม่ได้ วันนี้ไม่มา อ๋อ แม่เดือนเจแปนบอกว่า1,000 บาท ให้แม่หอมให้ โอเคแม่หอมแล้วนะ1,000 คะแนนให้บักลา
อบอุ่นเหมือนเดิมครับพี่น้องครับสำหรับบ้าน ฮักมานาครับน้องมานาครับแม่ฮักเป็นน้ำตลอดกันอยู่ในกทมครับ
บ้านมานักรักกี่คะแนนแล้วครับแม่
คะแนนแล้วอ่ะ ไม่ตีไม่ถาม ไม่ตี
ยังกินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่ใส่รองเท้าสีขาว
2,700 เจ็บ อีก300คะแนนครับ
มานะทำงานไง
ดีใจครับ
200 บาท
<laughs> ฟ้าถุงบ่น่ะ เออ
มีทั้งสีขาวสีส้มสีขาวสีส้มเสื้อนี่สีขาวนี่สีส้มตัว เขาบอกว่าขนมอันนี้อร่อยกินแล้วละลายในปาก สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับ ไม่หักมาก เดี๋ยวชุดต่อไปผมสิ ให้พี่น้องเบิ่งชุดแดนก่อนที่เพิ่นจะขึ้น เต้นเนาะพี่น้องเนาะครับช่วงนี้ครับ ช็อตต่อไป
1,000ทำให้แม่แม่เดือนเจแปน
แม่เพิ่น
1,000แล้วก็แม่
เอามาหาเซอร์ไพรส์หลังเวทีอีกครับ
<laughs> จอบไม่ได้บอกผู้ชาย
งานของเราให้พี่น้องในหูจักระบอกต่อๆกันไปนั่
ปีหน้าว่าได้มานี่สาวน้อยเวียนแพงเพราะว่าคิวงานเพิ่นจ้างว่าท่าน
ครับ
นะครับวัดบักปิ้ง
แต่ก็มีอีกข้างหนึ่งก็คือ
แต่ว่าเพิ่นสิจองปี69กับปี 70ไว้แล้วคณะกรรมการแล้วลอตเตอรี่สิไปคุยกันปี 69 กับ 70นะครับ
พี่น้องครับ ชุดแดนเพิ่นครับพี่น้องครับเตรียมตัวจะขึ้นแดนแล้วตอนนี้ หลังจากที่แม่ฮัก
แล้วก็อย่าเพิ่งไปพักช่วงกลางๆก็จะให้พระเอกน้อย
เขามาหาครับ นี่หัวแต่
ถือบานลงไปหาพี่หาน้องหมอลำเบิกพี่
ระวังน้ำด้วยลูก
น้องกับสิร่วมทำบุญกับทางวัดถือว่าบูรณะวัดวาอารามด้วยกัน
มีน้ำไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ครับอ้าวบัดนี้พร้อมแล้วตัวบัดนี้
หนังเรื่องขายอ้อ
ครับ
สร้างโดยทีมงานของบอสโจนะครับสาวน้อยแพงเป็นหมอลำคณะแรกนะครับที่สร้างหนังสร้างภาพยนตร์เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องชาวอีสานช่วยดูแล
โดยพวัตฟิล์มผู้กำกับพี่ใหม่พวัตแล้วก็คนเขียนบทโดยพี่เอี้ยงนะครับนักแสดงหลักจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง
ชุดแดนชุดแดน ไม่เคยถ่ายน้องมานะในชุดแดนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ให้มานะ ใส่ชุดแดนให้เบิ่งครับพี่น้องครับเตรียมตัวขึ้นเต้น
มาเขียนเรื่องเอง
แดนเซอร์สาวน้อยนะครับได้หมดทุกอย่างครับ
มาเขียนบทให้
คนที่ทำหนังเรื่อง
ได้ทุกแนวได้ทุก
ละครเรื่อง
โดยที่ลูก
บุพเพสันนิวาสหรืออเจ้านั่นแหละครับเป็นผู้
บ่ได้ว่า
พี่น้อง
กำกับ
สิต้องเป็นหยัง
ทางหน้าเวทีบ่
นะครับและหนึ่งความภูมิใจของพี่น้องชาวอีสานบ้านเรา
หลายไปเนาะ
หนึ่งความภูมิใจภายใต้การบริหารของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้ก้าวล้ำสู่ความทันสมัยของวงการหมอลำ ภายใต้การบริหารของศิลปินไอ้หนุ่มมาดโก้คนนี้โจยมนินทร์กับสาวน้อยเพชรแพงภายใต้สโลแกน
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
แต่งโตขึ้นจักไผเป็นไผแต่งโตขึ้นจักไผเป็นไผ
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์มาเด้อสิพาเด้อนังเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับ มานาครับพี่น้องครับ ในชุดแดนเซอร์ครับ แม่ฮักเพิ่นครับ มาให้กำลังใจ พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เช่นนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อ ป๋าโก้ สุริโย บันทาครับ นำเสนอครับ คลิปมานะเพชรบ้านแพงครับ แม่ฮักครับ ขอได้รับความขอบคุณครับ อย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตามด้วยครับ ป๋าโก้ครับ ลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ